เรามาเซ็นทรัลค่ะเพื่อนๆก็จะมีโปรโมชั่นหลายอย่างเนาะ แล้วแต่เลือก ตอนนี้ 11:30 รถไม่ติดเท่าไหร่ มีไก่ สเต็กอวกาศเคยกินแล้วเนาะเหมือนสเต็กอวกาศเคยกินแล้ว นานแล้วไม่แน่ใจอ้าวเดี๋ยวนี้มีสปาเกตตี้ผัดขี้เมาด้วยนะ อันนี้เป็นหนังเนาะ History Become Legend The Lord of the Ring The War of the อะไรอะ โล อะไรอ่านไม่ออกชาลิมเหรอ โอเคสั่ง แม่เอาอันนี้คุโรบุตะ ปักช็อป
พอแล้วครับ ขอบคุณ ขอซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศกับพริกค่ะ ใช่ค่ะสั่งแล้วหนึ่ง ไปดูไส้กวางก่อนเท่าไหร่คะรถ มีแต่ลายเล็กมั้ง มีแต่ลายเล็ก ไม่ใหญ่เท่าไหร่400 กว่าบาท มีสีแดงเลย แต่เสื้อมันสวยไส้กวางน่ารัก อย่างนี้นะแล้วพอไปเช็คใน Shopee ถูกมากๆ Shopee ถูกมาก ตัวนี้ก็สวยน่ารัก ดูดี นะ ดูสวยอยากทำเล็บก่อนไปเที่ยวคริสต์มาส ตรงนี้เป็นกล่องจุ่มเยอะแยะเลยค่ะ ชั้นนี้เป็นโซนชั้นล่างเนาะ โซนแบงค์นะ แต่มีของแฟชั่นกล่องจุ่มเยอะ น่ารัก นี่ น่ารักดีค่ะเพื่อนๆอ๋อเราเข้าไปดูใน
คาปิบาร่า
ไดโซ ไดโซอยู่ไหน นี่ไดโซอยู่นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้น่ารักดี เราลงค่ะเพื่อนข้างล่าง มีจัดต้นคริสต์มาสนะโอ้ สวย เจอกันเช้าวันที่ 10 ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อนๆ เจอของที่อยากจะได้แล้ว
มี32
คืออันนี้ อันนี้อะไรคะ น้องอันนี้อะไรคะ
แกงแล้ว
นี่เปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะ มาดูอีกรอบ เดี๋ยวเราไปหาซื้อกับข้าวตักบาตรก่อนนะคะเพื่อนๆนะ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้ก็ 23 องศานะคะเพื่อนๆ เย็นๆเนาะ เย็นๆสบายๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราตักบาตรเนาะพระท่านก็เดินแล้ว เดี๋ยวรอโจ๊กกระดัง2ถุงนะคะวันนี้เราตักบาตรถุงหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวเอากลับบ้านถุงหนึ่งเนาะ ตามไปตักบาตรเนาะเดี๋ยวดู ช่วงนี้พระก็จะออกมาบิณฑบาตแล้วล่ะเพื่อนๆเพราะว่า 6:30 แล้วนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อน ได้จบกลับบ้านหนึ่งละ แต่ซื้อปาท่องโก๋อีก เดี๋ยวพระท่านก็คงเดินมาเรื่อยๆค่ะเพื่อน ปักหมุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปซื้อ ปาท่องโก๋ อ่ะ ปาท่องโก๋เจ้านั้นเอ้าเลยมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรกิน น้องเขาทำไก่เกาหลี ตรงนี้เป็นผักนะ รอต่อแถวเขาด้วย ไม่ได้เกี๊ยวบอกว่าเอาเกี๊ยว ไม่เกี๊ยวเลย ไม่เป็นไรไม่ได้เกี๊ยว เดินไปซื้อชาเย็นเจ้าประจำนะเพื่อน อาจจะดูแกงพี่คนนี้แกงเขาก็แบบ แกงอะไร แกงส้ม กินก๋วยจั๊บ ดูถุง10เพื่อน อันนี้ขายของจิปาถะ ขายสแตนเลสน่าซื้อ <coughs> ตรงนี้เป็นโซนของเก่านะคะ เราก็เคยได้ไป 2-3 อย่างแล้วจากโซนนี้
ถ้าไปถึง ห้าทองเหลืองมันก็ค่อนข้างแพง
ตรงนี้มีชุดนักเรียนนะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นมือสองแต่เขา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ
maebanbangkok เช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่า
ค่ะ